โอ้โหเดือดมากต้องถามว่าใครทำเดือดขนาดนี้คะเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูภาพนะคะเป็นโพสต์ที่เจ้าชายแห่งวงการลูกทุ่งอย่างพี่ก๊อท
อืมค่ะ
จักรพันธ์
อืม
โพสต์ลงค่ะลงอินสตาแกรมเลยวงเล็บมารยาท
ค่ะ เออ ยังไงจะสอนใครนะเออค่ะ
สั้นๆนะ มาสั้นๆแต่โอ้โหจุกจุกมากเลยค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะแคปชั่นสะกดเป็นไหมไอ้นักร้องรุ่นลูก
ตายแล้ว
แฮชแท็กไม่ไหวจริงๆ
อืม ค่ะ
ใจความเนี่ยก็น่าจะหมายถึงสะกดเป็นไหมคำว่ามารยาทนี่แหละค่ะคุณผู้ชมประโยคนี้แหละสะดุ้งสะเทือนทั้งวงการเลยหลายๆคนก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่ก๊อทนะพี่ก๊อทไม่เคยเดือดขนาดนี้เลยนี่ทำไมพี่ก๊อทถึงได้ปรี๊ดแตกทนไม่ไหวต้องโพสต์ระบายกลางดึกแล้วระบุชัดเป็นคนในวงการเดียวกันซะด้วย
อืม เออ
งานนี้ก็มีเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการลูกทุ่งอ่ะเข้ามาถามไถ่ด้วยความตกอกตกใจนะคะแล้วก็บอกให้พี่ก๊อทเนี่ยใจเย็นๆมีทั้งคุณตั๊กแตนชลดาพี่ฝนธนสุนทรรวมถึงคุณหลิวอาจาริยาก็เข้ามาคอมเมนต์ในทำนองเดียวกันแบบนี้ใจเย็นๆใครช่างกล้าจากโพสต์ดังกล่าวค่ะก็เลยมีชาวเน็ตแล้วก็แฟนๆเนี่ยคาดเดากันไปเยอะแยะต่างๆนานาในคอมเมนต์ชี้เป้ากันไปก็มีเหมือนกันล่าสุดบันเทิงไทยรัฐของเราไม่รอช้าสอบถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของพี่ก๊อทเลยค่ะได้รับการยืนยันนะคะว่าพี่ก๊อทเนี่ยมีปัญหากับนักร้องลูกทุ่งชายท่านหนึ่งจริง
อืม อืม ใครอะ
แต่เออเกิดจากการเข้าใจผิดกันเล็กน้อยก็ได้มีการเคลียร์ใจกันจบไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ภายหลังพี่ก๊อทก็ลบโพสต์นี้ออกไปจาก
อ๋อ ค่ะ
ไอ จี เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นเดียวกันเอาเคลียร์กันไปเรียบร้อยแล้วนะ
อืม ค่ะ อืม
ก็อย่างว่าแหละคนในวงการบันเทิงนะก็ต้องแบบว่ารุ่นพี่รุ่นน้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ค่ะ ใช่ ระบบอาวุโสยังมีอยู่นะคะในสังคมไทยของเรา
ใช่ค่ะคนไทยเนาะ
อืม ค่ะ